สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารครับข่าวนี้ก็จะเกิดขึ้นในสงคราม รัสเซียแล้วก็ยูเครนมันมีช่วงเวลาหนึ่งครับที่กองทัพยูเครนนั้นได้ทำการส่งโดรนเข้าไปไล่ล่าหน่วยยานเกราะของในฝั่งรัสเซีย ซึ่งการปฏิบัติการดังกล่าวนั้นก็จะมีการประกอบด้วยโดรนกามิกาเซ่ครับจำนวนไม่น้อยครับแต่ก็ไม่ได้มีการระบุว่าเท่าไหร่ แล้วก็มีเรื่องของโดรนลาดตระเวนนะครับที่คอยสอดส่องแล้วก็ทำการไปถ่ายภาพ การปฏิบัติการครั้งนี้ได้ทีนี้เหตุการณ์ครั้งสำคัญนะครับที่ยูเครนเนี่ยเขาต้องการจะสื่อก็คือว่า เจ้าโดรนกามิกาเซ่นะครับมันสามารถบุกทะลวงเข้าไปยังโรงเก็บรถหรือว่าจะเป็นโรงเก็บอากาศยานอะไรก็ไม่ทราบนะฮะ มันก็ตั้งอยู่ในพื้นที่โล่งกว้างแหละเอาเป็นว่า เมื่อเขาสืบทราบได้ว่าในโรงเก็บตรงนี้นะฮะมันมีทั้งรถถัง T-72 แถมไฮไลท์มันมีอย่างนี้นะฮะมันมี rare item ด้วยครับนั่นก็คือรถยานเกราะ Terminator นานๆสักครั้งนะครับมันจะมีการเข้ามาปรากฏตัวในพื้นที่ของสงคราม ในตลอดสงครามหลายเดือนที่ผ่านมานี้ครับรัสเซียเนี่ยได้ทำการส่งยานรบ Terminator ไปทำงานควบคู่กับรถถัง T-72 หากว่ายานรบทั้งสองคันนี้ครับมันมาทำงานร่วมกันเนี่ยเรียกได้ว่ามันจะเป็นการเสริมสร้างประสิทธิภาพและอำนาจการยิงให้แก่กองทัพรัสเซียเป็นอย่างมาก แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันน่าทึ่งก็คือว่าไอ้เจ้าโดรนกามิกาเซ่เนี่ยนะครับมันบุกเข้าไปยังในพื้นที่โรงเก็บเลยครับท่านผู้ชม มีภาพนะครับแสดงออกมาให้เห็นนะครับว่าไอ้เจ้ารถถังหรือว่ายาน Terminator นะครับมันไม่ได้จอดอยู่นอกอาคารครับ โดรนกามิกาเซ่นั้นมันมีการมุดเข้าไปยังพื้นที่เลยครับ แต่ว่าไอ้เจ้าโดรนกามิกาเซ่เนี่ยครับมันก็พุ่งตรงไปยังคลังเก็บรถถังรถยานเกราะของยูเครน จนทำให้รถถัง T-72 และก็รถยานเกราะ Terminator นั้นต้องได้รับความเสียหายนะครับถ้าดูจากภาพเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่า ไอ้เจ้าโดรนลำนี้นะครับมันมุดเข้าไปยังพื้นที่โรงเก็บนะครับต่อจากนั้นเนี่ยมันก็ไปทำการบึ้ม ครับซึ่งการมุดของโดรนกามิกาเซ่เนี่ยครับมันก็ไปเล่นงานรถยานเกราะ Terminator ของรัสเซียนะครับก็เป็นรถ BMPT ที่มองว่ามันหายากที่สุดนะครับแต่ว่าการบึ้มครั้งนั้นครับมันไปทำการแยกชิ้นส่วน ของยานรบเหล่านี้ครับให้กระจายเป็นชิ้นๆเลย และก็ถือว่ายานรบ Terminator นั้นกลายเป็นระบบอาวุธที่มันมีความทันสมัยที่สุดของกองทัพรัสเซียเพราะว่าปูตินณขณะนั้นครับก็บอกว่า ยานรบ Terminator นั้นมันเป็นยานรบที่มีระบบการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง มันมีขนาดหนักถึง 53 ตัน มีความยาว 23 ฟุต และมีกำลังในการขับเคลื่อนถึง 1,000 แรงม้า ได้รับการออกแบบใช้สำหรับการต่อสู้ภายในเขตเมืองต่างๆ แล้วก็ออกแบบมาเพื่อการสนับสนุนการรบเคียงข้างกับพวกรถถังหลัก มันมีการติดตั้งเรื่องของปืน แล้วก็มีการติดตั้งขีปนาวุธ ที่สามารถเล่นงานเป้าหมายที่ห่างไกลถึง 4 ไมล์ มีการติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 30 มม. แล้วก็มีการติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดครับ Terminator นั้นดูแล้วว่ามันเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุดนะครับของกองทัพรัสเซีย แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันต้องโดนทำลาย พร้อมกับรถถัง T-72 เพราะว่าในช่วงเวลานั้นครับยูเครนนั้นได้ทำการส่งโดรนกามิกาเซ่ครับก็มีการเข้าไปบินตะล่อมตะล่อม บริเวณโรงจัดเก็บได้สักระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะมีการตัดสินใจนะครับ ทะลวงโดรนเข้าไป ด้วยความเร็ว ในขณะทำการบินมากกว่า 100 ไมล์ต่อชั่วโมง ก็ไปเล่นงาน รถถังรถยานเกราะดังกล่าว และโดรนกามิกาเซ่เหล่านี้เรียกได้ว่าผู้ควบคุมนั้นก็สามารถใช้เรื่องของแท็บเล็ตนะครับมีการตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้ามันมีการติดตั้งหัวรบแบบเจาะเกราะเป็นพิเศษ สามารถฉีกรถถังออกมาเป็นชิ้นๆได้ครับท่านผู้ชม แต่ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าไอ้เจ้าโดรนลำนี้มันชื่อว่าอะไร หรือบางทีอาจจะเป็นรุ่นสวิตเบนก็ได้ครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยเคยได้มีการจัดหามันไปให้แก่กองทัพยูเครน แต่มันก็มีข่าวที่ไม่ดีมากนะครับในช่วงต้นๆแต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากการไปฝึกฝน กำลังพลนะครับให้เกิดทักษะการใช้งานแล้ว ก็ไม่รู้ว่าโดรนลำดังกล่าวเนี่ยนะครับมันจะใช้งานได้หรือไม่ครับ ในช่วงเวลานี้ครับก็จะสังเกตเห็นว่ายูเครนนั้นกำลังใช้อาวุธที่มีต้นทุนต่ำแต่สามารถไปล้างผลาญนะครับ ยุทโธปกรณ์ด้านการทหารของรัสเซียที่มีต้นทุนสูง เช่นโดรนที่มีราคาไม่แพงนะฮะหลักหมื่นเนี่ยก็ไปเล่นงานรถถังหลักล้าน แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นล่าสุดก็คือว่ายานไร้คนขับ ซึ่งมันก็เป็นยาน USV นะครับไร้คนขับผิวน้ำครับบุกไปจมเรือคอร์เวตลำหนึ่งของกองทัพเรือรัสเซียที่มีชื่อว่าซีซ่าคูนิคอฟเนี่ยก็จมดิ่งลงไปได้ จากการปฏิบัติการที่มาจากยาน USV ครับ ผิวน้ำเนี่ยประมาณ 4-6 ลำ ก็ลุมสกรรมนะครับจนทำให้ เรือคอร์เวต ได้รับความเสียหายครับจนกระทั่ง ตัวของมันเองนั้นไม่สามารถที่จะทรงตัว ลอยอยู่เหนือน้ำได้ก็ต้องจมลงไป นี่ก็เป็นสาเหตุที่มาจากการใช้โดรนมากูรา V5 ครับ มันเข้าไปเล่นงานจนเรือรบของรัสเซียต้องเกิดความเสียหาย และภาพแบบนี้นะครับมันก็มีการปรากฏบ่อย ความเสียหายครั้งนี้มันก็เกิดหลังจากที่ยูเครนบอกว่าพวกเขาได้ทำการสอยเครื่องบินแบบซู 34 และซู 35 ร่วงครับถึง 6 ลำ 3 วันติดๆกันเลยฮะ 17 18 19